ทีนี้ ความรู้เรื่องนี้แหละครับคุณมาโนชครับผมเชื่อว่าคนที่เป็นนักดนตรีเนี่ย เอาละอาจจะไม่ได้เรียนในทางสายปกติที่เขาเรียนกันมากไปสนใจเรื่องดนตรีแต่ผมเชื่อว่าเขาก็น่าจะรู้ถึงโทษและพิษภัยของมัน
ครับ
ถ้าเช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับในสังคมดนตรีเนี่ยอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้คนดนตรีเหล่านี้ซึ่งผมอนุมานเอาว่าเขาควรจะต้องรู้เนี่ยนะครับยังหันมาสนใจไอ้ตรงนี้อีก
คงเป็นเพราะความอ่อนแอของตัวเขาเองด้วยนะครับ
ครับ
คงเป็นเพราะสภาพแวดล้อม ที่อยู่รอบตัวเขาในขณะที่เขา ส่วนใหญ่คนที่ติดยาเสพติดที่โด่งดังมักจะแบบว่างานเยอะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะพักผ่อน
ครับ
แล้วก็เงินทองมากมายมหาศาล
นะฮะ
ครับแล้วผู้คนรอบตัวก็มีหลากหลายชนิด
มีความพร้อม
มีคนที่พร้อมที่จะมาตักตวงประโยชน์จากเขาพร้อมที่จะยื่น
ทาง ฮะ ครับ เอายาเสพติดมาให้เนี่ยฮะเอามาขาย
ครับ พร้อมที่จะยื่นอะไรแบบนี้ให้เขาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หรือบางคนที่แบบติดยาอยู่แล้ว สนุกสนานอยู่ไม่พอต้องการได้คนที่
ครับ ฮะ
การที่คุณไปเที่ยวกับคนมีชื่อเสียงโด่งดังนี่มันเป็นการเสริมบารมีตัวเองอย่างหนึ่ง
ครับ
มันมีโอกาสมากมายที่จะมา
อืม
อันตรายคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่เป็น
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่วงการไหนผมว่าอันตรายล่อแหลมกับเรื่องพวกนี้เพราะว่า
ครับ
มีคนรอบตัวเยอะเกิน
อืม
และคนโด่งดังมากๆบางทีมันก็เป็นเรื่องปกติครับบางทีก็
ครับ
ไม่ฟังคนที่หวังดี
ครับ
ไม่ฟังพ่อฟังแม่
ครับ
ไม่ฟังครูบาอาจารย์แต่ไปฟังไอ้คนที่
ครับ ใกล้ชิด
ใกล้ชิดที่หวังประโยชน์ต่างๆ
ครับ
ครับ
สถานการณ์เรื่องยาเสพติดในวงการนักร้องนักดนตรีในขณะนี้เท่าที่คุณมาโนชได้รู้มานะครับในเพื่อนฝูงในวงการหรืออะไรทำนองนี้มันเป็นยังไงครับ
ครับ มันก็ประมาณนี้เสมอมาครับ
ประมาณนี้เสมอมาหมายความว่ายังคงมีการใช้ยังคง
มันโดยความเป็นจริงอะนะ
ครับ
คือ มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งของสังคมไทยคือเราชอบโกหกกันนะครับ
ครับ
ครับ ยกตัวอย่างตัวนักร้องคนเองก็ได้
ครับ
เขาพูดมาก็
ฮะ
แทบตายเลยใช่ไหมฮะ
เขาพูด
ครับ
โอเคเขายอมรับ
ครับ
ว่าเสพครับ
ครับ เพราะถ้าผมพูดไปเดี๋ยวผมจะตายเปล่า <laughs> แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับ ครับ
แต่ส่วนหนึ่งก็ใช้ยาที่ถูกกฎหมายก็คือแอลกอฮอล์
ครับเรานิยามกันก่อนว่าคำว่ายาเสพติดหรือสิ่งเสพติดนั้นมันมีหลายระดับ
ครับ ครับ
ครับ
บางคนก็ต้องดื่มก่อนนิดหน่อยครับ
ครับ
เพื่อจะขึ้นเล่น
ฮะ ฮะ
ครับ แต่ว่า ส่วนยาเสพติดที่ผิดกฎหมายเนี่ย
ครับ
มันก็มีใช้กันอยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าบางคนเขาไม่ได้ออกมา
ครับ
เกิดเรื่องเสียหายกับชีวิตของเขา
ครับ
บางคนไม่ได้มีคดีออกอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับครับคือพูดตามความจริงมันมีคนใช้
ครับ ครับ
ครับ
มากสักขนาดไหน
แต่ในสายตาผม
ครับเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นอะไรครับสมมติถ้าสัก10คนหรือ20คนนี่เขาสักกี่คนครับที่ใช้แบบที่เหนือจากที่เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายนะครับ
ว่าทุกวันนี้ เอาเฉพาะที่ผิดกฎหมายนะครับ
เลยนะฮะเลยจากเหล้าบุหรี่
เท่าที่ผมเห็นโดยนักดนตรีใกล้ชิดผมไม่เจอกับตาไม่เคยเจอกับตัวนะ
ครับ
ครับผมไม่เห็นแล้วผมก็ยังเชื่อว่าปัจจุบันนี้ ค่อนข้างจะน้อยลงกว่าเดิม
ครับ
ในความเห็นผมนะเพราะผมรู้สึกว่านักดนตรีสมัยใหม่
ฮะ
เป็นนักดนตรีที่ มีการศึกษาพอสมควรนะ
ครับ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสมัยก่อนเนี่ยคนที่มาเอาดีทางดนตรีเนี่ยมักจะมีปัญหาด้านการศึกษาเพราะว่ารักดนตรีก็เลยไม่เรียน
ครับ นักดนตรีไม่เรียนแล้วมาเล่นดนตรีฮะมาศึกษาเรื่องดนตรีครับ
ครับ ครับ พอเขาการศึกษาน้อยมันก็มีโอกาส
ครับ
แต่นักดนตรีรุ่นใหม่ๆนี่หลายคนก็ มีการศึกษาดีมาจากครอบครัวที่ดี
ครับ ครับ
เพราะว่าสมัยนี้ครอบครัวส่งเสริมเรื่องดนตรีแตกต่างจากสมัยก่อนครอบครัวไม่ส่งเสริมดนตรีต้องแอบเล่นต้องหนีไปเล่น
อืมครับ ครับ อือฮึ
การแอบเล่นหนีไปเล่นมันก็มีโอกาสที่จะไปมั่วสุมแต่สมัยนี้พ่อแม่พาไปส่งโรงเรียนดนตรีพ่อแม่ไปรับกลับมา
ครับ ครับ อือฮึ
ก็ผมก็เลยมีความรู้สึกโดยส่วนตัวว่านักดนตรีรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกจะปลอดภัยจากยาเสพติดมากกว่า
ครับ
ครับ
ในฐานะที่เป็นคนดนตรีแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ดนตรีมาเยอะเนี่ยนะครับถ้าสมมติไปดูคอนเสิร์ตสักที่หนึ่งนะครับ
ครับ
พอจะมองออกไหมครับอันนี้มือเบสถ้าจะไปทางนี้นะหรือว่าอันนี้มือกลองเนี่ยน่าจะไปเล่นของมันพอมีอะไรไหมครับแบบถึงพอจะดูออกไหม
ที่เห็นครั้งหนึ่งชัดๆอย่างตอนที่ไมเคิลเชงเกอร์มาเล่นที่เมืองไทยครับ
อ๋อครับ
ครับ
นะฮะ
ปกติไมเคิลเชงเกอร์นี่ top form นี่แบบว่าคือนักกีตาร์เก่งๆในเมืองไทยนี่
ฮะ ครับ
รุ่นอายุต่ำจากผมสักรุ่น40 ปีนึงฮะ90%ได้รับอิทธิพลจากไมเคิล
ครับ อ่ะฮะ ต้องรู้จักไมเคิลเชงเกอร์
เพราะว่าเขาเล่นเพลงกีตาร์สุดยอดมากเลย
แต่วันนั้น Rock Bottom นี่ฟังไม่ได้เลย
วันนั้นไมเคิลเชงเกอร์ไม่รู้ ก็ทุกคนก็เชื่อว่าก็คงจะใช้ยาหนักไปหน่อยมั้ง
ครับหรือว่าป่วย
วันนั้น หรือป่วย
อือฮึ
คือไม่มีใครตอบแต่ว่าผมคิดว่าทางด้านหลังนี่
อ่า
ครับ
น่าจะ
คือก็ตอบคำถามคุณเขียนว่ามันมองออกเหมือนกัน
มี ครับ มองออกเหมือนกันนะฮะ
ครับครับ
อะไรครับที่พอจะมองที่พอจะแนะนำได้ไหมครับเพื่อที่จะทำให้ผู้ดูนี่ได้รู้เท่าทันหรือว่าผู้ที่เป็นนักดนตรีให้เขารู้ว่าอย่าได้ใช้นะเพราะว่ามีคนรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง
ผมว่า เพี้ยนนะครับคำว่าเพี้ยนในที่นี้ไม่ใช่ว่าภาษาไม่ดีนะหมายถึงว่าเล่นเพี้ยนโน้ตเพี้ยนไปจากที่ตัวเองเคยเล่นได้ดีๆ
อืม
เล่นเพี้ยน
ครับ
จังหวะก็ไม่นิ่งเหมือนเดิม
ครับ
จังหวะไม่นิ่งแล้ว
timing ไม่อยู่ไม่คงดีไหมครับ
ไม่ดี แล้วถ้าเกิด ต้องพูดด้วยจะพูดซ้ำ
อ
พูดวนเวียนืไปมาพูดซ้ำ
ม ครับ
ครับ
อันนี้เป็นข้อสังเกตถ้าแบบนี้แล้วเข้าข่ายที่จะ
สำหรับความเห็นผมนะเพราะผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่อ
เข้าใจฮะ ครับถ้าจะตั้งข้อสังเกตก็เป็นแบบนี้ทีนี้
ง
คุณมาโนชครับทำอย่างไร วงการดนตรีของเราถึงจะบรรลุคำว่าบรรลุมาถึงได้รู้เท่าทันแล้วก็รู้ว่าไอ้สิ่งที่นักดนตรีบางคนเนี่ยไปใช้มันอยู่คือยาเสพติดเนี่ย มันถึงเวลาแล้วที่เขาไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับมัน มันจะมีวันนั้นไหมครับ
คือถ้าตอบตามความจริงมันคงยากครับ
เอาละคงไม่ถึงขั้นขาวสะอาด 100% ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้หรอกครับแต่มันความมันจะ
ก็คุณเขตคิดดูขนาด ศาส นาพุทธก็มีศีล
ครับ
ข้อหนึ่งที่ห้ามยุ่งกับสุราเมรยะใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ยังเห็น อยู่ว่าอะไรเลย
อ่าฮะ
TPBS นี่อยู่ได้ก็รายได้ก็มาจากขายเหล้าขายเบียร์ไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นเรื่องนี้
ใช่ครับ ครับ อ่า
ก็เป็นเรื่องยาก
อ่าฮะ
ครับแต่สิ่งที่เราสมควรทำที่สุดคือการให้ความรู้ให้การศึกษาอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ อือฮึ ครับอืม
แล้วก็เรื่องของ คือสิ่งที่ TPBS ทำอยู่แหละคือให้ครอบครัวอยู่กันอย่างอบอุ่นเหนียวแน่นมันก็ทำให้ผมว่ามีความสำคัญมากเลยถ้าเกิดครอบครัวแข็งแรงนะครับโอกาสที่เด็กจะอยากไปยุ่งกับยาเสพติด
ครับ อืม ครับ โตขึ้นไม่ว่าเขาจะไปอยู่ในวงการดนตรีหรืออะไรก็ตามเขาก็จะรู้ว่านั่นไม่ใช่วิธีทางที่ทำให้เขาเก่งหรือมีชื่อเสียงได้เลย
ฮะ ครับถ้าเขารักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องนะครับครอบครัวมันอบอุ่นเนี่ยผมว่ายากที่แบบคนจะไป
ครับ
เวลาคนไปใช้ยาเนี่ยที่มันเป็นเหตุ หลักๆเนี่ยคือความรู้สึกอ่อนแอ
ครับ
รู้สึกตัวเองไม่
อืม ไม่มั่นคงครับ
มั่นคงตัวเองไม่มั่นคงตัวเองขาดคนรัก
ครับ ครับ
ขาดคนเข้าอกเข้าใจ
ครับ
ก็อยากจะแบบ หาทางออกสร้างสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองเจ๋งขึ้นมา
อืม นะฮะ
หนึ่งก็คือคิดว่าเป็นนักดนตรีที่ดีก็จะเจ๋งขึ้นมา
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยโอเคเลยแต่บางคนก็หันมาเป็นเรื่อง
ครับ อืมอืมแล้วทีนี้ที่มีคนเขาบอกว่าศิลปินหรือนักร้องนักดนตรีที่ดังๆที่มีชื่อเสียงเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำอะไรมันจะมีผลต่อผู้ชมผู้ดู
ครับ
นะฮะมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมครับ
ถ้ากับตัว
หรือมีส่วนเท่าไหร่ในมุมมองของคุณมาโนช
ผมเองเนี่ยมันเป็นกับตัวผมเองเลยอ่ะ
อือฮึ
ก็คือผมนี่ไม่ใช่คนสูบบุหรี่
ครับ
ผมสูบบุหรี่ไม่เป็น
ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ผมก็ชอบแคลปตันมาก
ครับ
ผมยังเคยเอาบุหรี่มาเสียบที่อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เนี่ย
อืมอ่าฮะครับ
เพราะฉะนั้นมันยืนยันว่า ถ้าเขาเป็น
อือฮึ
ขวัญใจของเราเนี่ย
ครับ
เขาทำอะไรเราก็อยากจะทำตาม
ฮะ
เขาใส่กางเกงขาดปะเราอยากจะปะแบบเนี้ยต้องปะตรงนี้เขาปะซะด้วยนะ
ครับ อื
ครับมันเป็น
ม
เรื่องที่แปลกดีเหมือนกันทำไมเราถึงอยากเหมือนเขาขนาดนั้นก็ไม่รู้
ครับ ครับ
ครับแต่ว่า
ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดซึ่งหลายคนก็รู้อยู่
แต่มันแปลก นิดนึงแต่แคปตันก็เสพยา
ครับ ฮะ
แต่ผม
อ่าฮะแต่มาโนดไม่เสพฮะ
ไม่เพราะว่า
ฮะ
พ่อแม่ผม
ครับ
ครอบครัวผมพี่น้องศาสนาผม
ครับ
มันก็มี
อือฮึ
ความแข็งแรงในการ
มีอือฮึ
ปกป้องคุ้มครองเรา
ครับมีภูมิคุ้มกันที่ดีถึงไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะ
ครับ ครับ คือผมถ้าจะเลียนแบบก็เลียนแบบแค่ไอ้
อ่าฮะอาการแสดงออกอ่าฮะภาพพจน์
ภา พพจน์ครับ เหมือนอย่างนักร้อง มือกีตาร์ที่แต่ง rhythm กีตาร์ของวง Rolling Stone
ครับ
ชื่อคีธริชาร์ด
คิริชาติครับ
นี่ก็ได้ชื่อว่าเหมือนกับได้ชื่อว่า เมามาก
ใช้ยาหนักครับ
แต่ว่า เคยได้ยินข่าวเขาให้สัมภาษณ์ว่าเวลาเขาอยู่บนเวทีเขาชอบถือขวดเหล้ายี่ห้อหนึ่งตั้งข้างเลยก็เล่น
ครับ
แต่ถึงเวลาจริงๆเขาบอกในขวดน้ำชา
อ่าฮะ
แต่มันเป็นการแค่สร้างภาพพจน์ มันเหมือนกับดนตรีชนิดหนึ่งที่เรา
ครับ
rock and roll เนี่ยมันถูกสร้างภาพว่าจะต้องเป็น sex drugs and rock and roll
รักแล้วก็ ครับ
ดนตรีชนิดนี้จะต้อง
อ่าฮะ
เซ็กจะต้องยา
ครับ
มันก็เลยแบบทำให้หลายวงก็สร้างภาพทั้งที่ตัวเอง โอ้โห
อ๋อ
อยู่บนเวทีมาจนอายุ60กว่าแล้วแล้วยังวิ่งได้
ครับ
ตลอดคอนเสิร์ต ดูยังไงก็ไม่น่าจะใช้ยาจริงจังอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ด้วยเพราะว่าการธุรกิจด้านนี้
อืม
marketing ด้านนี้ของภาพของ
ครับ
rock and roll มันเหมือนจะพยายามจะสร้างภาพว่า ถ้าอยู่เป็นร็อกเกอร์อยู่ต้องดิบ
ครับ ต้องผมยาวแต่ผมเห็นว่าหลายคนหลังจากที่ผมยาวนี่พอเวลาผ่านไปอายุมากขึ้น40ยังไม่ถึง50ก็ผมสั้นละ
ครับมันคงเกิดความไม่สะดวกในชีวิต
ครับแต่
บ้านเราร้อนด้วยครับ
ที่ไว้ก็เพราะว่าเพื่อเป็นแฟชั่น
คือในวัยหนุ่มสาวไว้แล้วมันก็ดูดีครับแต่อายุมากๆครับพอไว้มันจะดูไปในทางเป็นอาจารย์ปู่เป็นทางแบบ
ครับ ครับ
แบบ
ครับ
หนังจริงมาภายในไปหน่อยผมคิดว่า
ครับ คุณมาโนชเห็นมุมมองอะไรไหมครับกับกรณีข่าวชิ้นนี้นอกเหนือจากมุมมองที่สะท้อนไปแล้วว่าสื่อนำเสนอแบบหนึ่งแล้วก็บริบทของสังคมไทยเป็นแบบนี้
ครับ
มันมีมุมมองอื่นๆไหมครับที่คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนรุ่นใหม่ที่จะมองมาอย่างรู้เท่าทัน
คือคำของคุณเกียรติที่ว่ารู้เท่าทันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลย
ครับ
คือเราต้องรู้ความจริงให้ได้ต้องเข้าถึงความจริงให้ได้
ครับ ครับ
อย่างเช่นกรณีนี้เราก็จะพูดแต่ยาเสพติดให้โทษที่ผิดกฎหมายแต่เอาเข้าจริง
ครับ
ยาเสพติดที่ถูกกฎหมาย ก็เป็นปัญหาชีวิตไม่แพ้กัน
ครับ
ผมคิดว่าสังคมน่าจะพิจารณาเรื่องนี้ให้มันละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นเรื่อยๆยกตัวอย่างกรณีที่ชัดเจนมากคือตัวอีริกแคลปตันอีกทีหนึ่ง
อือฮึ ครับ ครับ
อีริกเคยติดยาเสพติดที่ผิดกฎหมายอย่างรุนแรง
ครับหนักมากเลยตอนนั้นครับ
ทำให้ช่วงนี้เขากำลังมาแรงมากหลังจากวงครีมเลิกใหม่ๆหลังจากทำอัลบั้มเลล่า
ครับ ฮะ
ซึ่งก็เราเป็นสุดยอดเขาแล้วเนี่ยเขากลับทำงานไม่ได้เลยติดยางอมแงมเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเพื่อนๆไปชักจูงเขาให้กลับมาอีกได้
อือฮึ
ให้เขาบำบัดให้เขาเลิกยาให้ได้
ครับ
เขากลับมาเล่นคอนเสิร์ต Rainbow คอนเสิร์ตได้อีกแล้วหลังจากนั้นเขากลับมาทำงานได้ดี
ครับ
เขาเหมือนกับว่าจะสามารถเลิกจากยาเสพติดชนิดนั้นได้แต่เขามาดื่มเหล้า
ครับ ฮะ
และดื่มจัดด้วย
ครับ
จนตอนหลังเขาถึงขนาดมาตั้งมูลนิธิเพราะเขาเชื่อว่ายาเสพติดทุกชนิดไม่ใช่เฉพาะผิดกฎหมายหรอกที่เป็นภัยต่อชีวิต
ครับ
แม้แต่ยาเสพติดที่ถูกกฎหมายอย่างสุราเนี่ย
ครับ
ก็ทำลายชีวิตทำลายสังคมทำลายครอบครัวได้
ครับ
ไม่แตกต่างจากเฮโรอีนหรือโคเคน
จากไอซ์จากโคเคนเลย
ครับเหล้าเนี่ยแหละก็ทำลายสังคมได้เลยเหมือนกันเขาถึงกับตั้งมูลนิธิเพื่อบำบัดคนติดเหล้า
ครับ ครับ
เพราะเขาเชื่อว่า ยาเสพติดที่ผิดกฎหมายเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยมีกฎหมายคุ้มครองป้องกันให้คนเข้าถึงยาก
ครับ อือฮึ ครับ
แต่ยาเสพติดที่ถูกกฎหมายเนี่ยอันตราย
ครับ
เสียยิ่งกว่าเพราะคนมันเข้าถึงได้
ครับอือฮึ
ด้วยเงิน
ง่ายๆด้วยครับอือฮึ แล้วเขาเลิก สุราหรือยังครับ
อันนี้ผม
<laughs>
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
แต่เขา ตั้งมูลนิธิในการที่ทำให้คนเลิก
คือต้องเข้าใจนิดนึงว่าในสังคมตะวันตกเนี่ยสุรามันอยู่ในวิถีชีวิตเขานะครับ
ครับ
อย่างเหล้าองุ่นก็อยู่ในพิธีกรรมทางศาสนาบ้างในบางโอกาสใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
อย่างคนตะวันออกเนี่ยโอกาสที่เราจะ แก้ไขเรื่องนี้ผมว่ายังดีกว่านะเพราะว่าศีลห้าเราก็มีห้ามเหล้ามุสลิมก็ห้าม
ครับ มีครับ ครับ
เหล้าโดยเด็ดขาดอะไรที่ผสมแอลกอฮอล์ของอิสลามไปไกลขนาดว่าอะไรก็ตามที่เสพเข้าไปแล้ว
ครับ
ทำให้เสียสติทำให้มี
อือ
ควบคุมตัวเองไม่ได้
ก็ไม่ได้เลยผิดหมดครับ
ผิดหมด บุหรี่ก็ถูกตีความว่าผิดแล้วในศาสนาอิสลาม
ครับ ครับ
ครับ
ครับเอาละครับน่าสนใจนะครับมุมมองของคุณมาโนช พุทธาลถ้าจะชื่นชอบศิลปินหรือนักร้องนักดนตรีคนใดคนหนึ่งก็ควรจะชื่นชอบอย่างรู้เท่าทันนะครับและที่สำคัญก็คือพฤติกรรมที่คนเหล่านี้แสดงออกบางครั้งมันก็เป็นความจำเป็นในการประกอบอาชีพของพวกเขาตัวอย่างที่คุณมาโนชยกตัวอย่างศิลปินต่างชาติต่างประเทศนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังบางครั้งก็ทำรูปลักษณ์ให้เหมือนกับเป็นคนเมาทั้งที่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เช่นนั้นก็ได้วันนี้ตอบโจทย์เวลาหมดลงแล้วครับขอบคุณคุณมาโนช พุทธาลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ